โจทย์ของวันนี้ที่ให้บีไปคือ
ซอสถั่วเหลือง
หลักๆแล้วอ่ะผมกินแต่ไข่ดาว
มีวิธีการเช็คน้ำมันร้อนไม่ร้อน
เฮ้ยพ่อพ่อไอ้เหี้ยกูลุ้นตั้งนาน
แล้วแล้วเดี๋ยวไม่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ผม
Instant Good หรือเปล่า
อืม
Instant Food
Instant
พูดหรือเปล่า
Good หรือเปล่า
รายการนี้เป็นรายการใหม่นะที่เราเพิ่งทำนะอันนี้เป็น อีพี
ใช่
ที่สองซึ่งรายการนี้มันจะเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าอาหารสำเร็จรูปโจทย์ของวันนี้ที่ให้บีไปคือแม็กกี้ซอสทุกอย่างเลย
ดูดูดู ซอสเค็ม
ซอสถั่วเหลือง
ซอสซีอิ๊วขาว
อ่าซอสถั่วเหลือง
แต่ละชนิด
หลักๆแล้วอ่ะผมกินแต่ไข่ดาว
อืม
เออก็เลยอยากจะให้บีเนี่ยวันนี้ให้บีทอดไข่
ใช่
ได้ครับ
แล้วเราจะมารีวิววันนี้ทั้งหมดเลย
ทอดไข่เนี่ยต้องมีหลายวิธีนะเพื่อที่จะได้ให้ทั้งบ้านได้เอาไป
อืม
adapt ใช้กันได้ด้วยมีกี่วิธีที่ทอดไข่ได้บ้าง
มามึง มึงคิดว่าที่บ้านเขาทอดไข่ไม่เป็น
ไม่มันมีหลายแบบไงทอดไข่แบบน้ำทอดไข่แดงสุกแดงไม่สุก
อ่าโอเคแล้วปกติมึงทอดเป็นป่ะ
อืม
ฮะไม่ทอดไม่ทำอาหารซื้อแดงเดียว
ทอดเป็นป่ะ ซื้อกินอย่างเดียว
แปดร้อยบ้างพันห้าบ้าง
ไข่เหรอ <laughs> อ่ะบีสรุปวันนี้บีทอดไข่
ก็วันนี้เตรียมมาทั้งหมดห้าวิธีนะครับที่จะมาทำให้คุณคุณทั้งสองแดกกัน
ห้าเลย
อ่าไม่เพื่อไม่เสียเวลาบี
เพื่อไม่การเพื่อเป็นการเพื่อทุย <laughs> ลิ้นติดไปหมดแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา
เสียเวลา
เออเกือบว่าวแล้ว
เริ่มกับวิธีแรกเป็นวิธีที่ง่ายมากครับมีแค่กระทะเตาแก๊สหรือว่าเตาไฟฟ้าอะไรก็ได้ที่บ้านคุณหยิบมาได้หมดเลยแล้วก็น้ำ
น้ำเปล่าทอดกับน้ำเปล่า
น้ำเปล่า เออทอดกับน้ำเปล่าไข่น้ำเขาเรียกไข่น้ำ
ไข่น้ำ
แล้วมันจะเป็นไข่ดาวเหรอ
ไข่น้ำนี่เป็นแกงจืดป่ะไม่ใช่ใช่ป่ะที่เหมือนแกงจืดป่ะ
ไม่ใช่ใส่น้ำไปเลยไม่ต้องเยอะ ใช้น้ำแทนตัวน้ำมันเพื่อไม่ให้ไข่มันติดกระทะนะครับแล้วก็ให้มันสุก ทั่วๆกันต้องรอรอให้มันเดือดนิดนึงนะอ่าพอเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็เริ่มตอกไข่เข้าไปเลย
เนี่ยเหรอให้น้ำมันเดือดแค่นี้เองอะนะ
ใช่ เรามีสองคนก็สองใบวิธีการดูไข่ว่าสดไม่สดนะครับเวลาตอกมาเนี่ยไข่แดงจะไม่แยกตัวกับไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงก็จะไม่แตกออกมาอันนี้คือไข่สดเราใจเย็นแป๊บนึงนะครับอย่าเพิ่งไปคนมันหรืออย่าเพิ่งไปแซะมัน
ปล่อยมันไปก่อนเลย
ใช่เราก็เบาไฟนิดนึงก่อนให้มันค่อยๆสุกไปทฤษฎีมันคล้ายๆเนี่ยมันเคยกิน egg Benedict ไหม
อ่า
อ่าอาหารฝรั่งอ่ะ
อ่านึกออกเอานั่นเขาใช้น้ำเหมือนกัน
ใช้น้ำเหมือนกันแต่ว่าวิธีของเขาจะ twist นิดนึงหมายถึงว่าเขาก็จะมีการคนมีการใส่ vinegar อะไรอย่างนี้ไปนิดนึง
ต้องแบบอย่างนี้เหมือนกวนน้ำมันมา
กูว่ากวนไม่ใช่น้ำมันอ่ะมึงอ่ะ
เคล็ดลับก็คืออย่าไปยุ่งอะไรกับมันมาก
อ่าเหมือนมึงด่ากูอ่ะ
อืม
ไม่ใช่หมายถึงว่าอย่าไปอย่าไปกวนไข่มันมากใช่ไหมปล่อยให้มันสุกโดยความร้อนปกติ
เงียบๆดิเดี๋ยวกวนมัน
นี่ได้นะได้นะแบบนี้แบบนี้กำลังแบบดีเลยเนี่ย
อ่าพอแล้วนะ เนี่ยประมาณนี้ครับเราก็เริ่มดูได้เลยว่ามันโอเคกับที่เราต้องการหรือยัง
นี่แหละ
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นไข่ทอดแบบน้ำนะเนี่ย ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
อืม
อ่ะเอาไว้ก่อน
clean clean ครับ
ได้นะสำหรับเราว่าถ้าคนที่แบบลดความอ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดกินไข่แบบน้ำเงี้ยมันก็ได้ไข่ขาวไข่แดงนะแต่เราอาจจะยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่คิดว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักแต่ไม่ใช่ผม
ดูจากพุงมึงก็รู้
อันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราชิมพร้อมกันทีเดียวทางหลังจากทอดทุกแบบแล้ว
อ่ะเดี๋ยวทีเดียวทีเดียว อ่ะ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวฝากไปก่อนแล้วแบบที่สองไข่ดาวแบบไหนนะ
เราจะใช้น้ำมันพืชครับ อย่างแรกเอาแบบ basic basic เลยไหม American breakfast อย่างนั้นอะที่เรากินกับ
เออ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 แบบในโรงแรมอ่ะ
ขนมปังกับ sausage อะไรพวกเนี้ย
แบบในโรงแรมอ่ะ
อ่า นี่ทอดแบบธรรมดาครับ
ทอดแบบฝรั่ง
ธรรมดา
Sunny side up
แล้วแล้วไข่ขาวมันจะกรอบป่ะแบบนี้ไม่กรอบเท่าไหร่
ก็ไม่กรอบมากมันก็กรอบฝั่งเดียว
มันเป็นกินกับอาหารเช้าไงเขาก็เลยแบบเป็น
เออ
sunny side up
ไข่แดงไม่สุกเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้แล้ว
อืมใช่
นี่ได้ก็กำลัง แม็กกี้เหยาะ
อืมแม็กกี้อีกแล้วเหรอเฮ้ยโฆษณามาเนี่ย
อืม
ไม่พูดต้องเข้าแล้วแหละต้องเข้าแล้วแหละ
เฮ้ย ซอ
ต้องเข้าสักหน่อยแล้ว
แหม่พูดอยู่แต่ยี่ห้อเดียวเสร็จแล้วแบบที่สอง
อืม
Sunny Side Up
sunny side up ครับผมมาเราแบบที่สามก็ต่อเลยดีกว่าเพื่อ
แบบ
แบบที่สามเป็นยังไง
เป็นการไม่เสียเวลา
แบบที่สามก็คือจะทอดแบบเอ่อไทยๆหน่อยครับน้ำมันเยอะนิดนึง
ที่จะทอดให้มันฟูป่ะน้ำมันเยอะ
อันนี้จะให้ให้ไข่ขาวกรอบๆแต่ไข่แดงไม่สุกไข่ดาวไข่คนชอบอะไรมากกว่าครับ
ๆไข่คน
ไข่คนกับไข่หมาชอบอะไรมากกว่าครับ
ไอ้กูจะต้องไปยังไงวะไข่คนอย่างไข่มาชอบไข่ดาว
แต่จริงๆก็ชอบหมดแหละวันนี้ที่เลือกไม่ไข่ดาวนะโบบูมาเลย
เฮ้ย
บวมแบบเออไม่ไม่ไข่ดาว
มึงไม่เห็นตอนมึงไม่เห็นตอนเขาไอ้ไม่ใช่พูดผิดเลย
เฮ้ย
ดูเร็วมากเลยเหี้ย
ยังไง
มึงไม่เห็นเขาเขาถอดร่างออกไง
อ๋อ
มันมีซับในอีกทีนึง
อ๋อ
พอพอเปิดข้างนอกออกมาข้างในนี่แบบมึงบอกว่าไข่ดาวแบบ
ไข่ดาว
egg Benedict ไม่ใช่
<laughs> ไง
นี่ไข่ดาวแบบ sunny
ซันนี่
Sunny side up
side
ไซส์
sunny side up แบบนั้นเลย
โอ้โห
ร้อนน้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะเพราะร้อนมากเดี๋ยวไข่มันจะไหม้ครับไฟกลางก็พอ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามีวิธีการเช็คน้ำมันร้อนไม่ร้อน
เฮ้ยพ่องพ่อง นี่คือแบบไหนเนี่ยทำไมต้องมาเทแบ่งอย่างนี้ก่อนนะ
ก็เอาไข่ขาวสุกก่อนไงอันนี้ทีละฟองแล้วกัน
เฮ้ยหืม กลิ่นแม่งเหมือนตลาดนัดเลยอ่ะ
ใช่อ่าเนี่ย
ติดกัน
น้ำมันก็จะเยอะๆหน่อย แล้วก็ให้กรอบๆไปเลยเราชอบกรอบๆใช่ไหม ควักควักควักตักตักตักไปนิดนึงครับ
มีข้าวสวยปะเนี่ยกินกับไข่ดาว
แต่จริงๆนะไอ้วิธีพวกนี้นะพวกร้านร้านข้าวแกงอ่ะมันทอดเก่งมากเลยนะมันไม่ต้องแยกไข่แล้วแม่งลงไปข้างนอกกรอบข้างในเป็นสีแดงแต่มันใช้ไฟแรงไง
มันใบนี้เจ๋งมากนะแบบดูข้างนอกแบบกรอบแล้วข้างในแบบแต่ไข่ดาวให้ดีคือต้องกินตอนร้อนนะอย่าให้มันเย็น
ใช่เสร็จแล้วครับ
นี่แบบที่สามใช่ไหมเรียกว่าอะไรนะ
ไข่ดาวแบบไทย
ไอ้ใบนี้ห้อยมาเลย
ย้อยมาเลย
เดี๋ยวนี้มีชื่อมันเนี่ยแบบที่สามไม่มีแต่เป็นเรียกว่าไข่ดาวไทย
แบบที่สามแบบ
ไทยสไตล์
ไทยๆเลยครับง่ายๆเลยร้อนๆแล้วเราก็ตอกลงไปเลย
ไทยไทยไทย แบบที่สี่นี่ยังไงแบบที่สี่ คืออะไรแบบที่สี่
ก็เนี่ยแบบที่สี่ก็แบบไทยๆไงแบบข้างทาง street food street food
Original street food หนอ แบบเมื่อกี้ chef's table หน่อยใช้เวลาป้าป้าขึ้นเลยแบบนี้ป้า ป้าขึ้นเลยนั่นน่ะนั่นไม่ต้องไม่ต้องใส่แล้วน้ำมันน่ะ
เชี่ยกระเด็นใส่กางเกงน้ำมันแม่งซักไม่ออกเอออยากรู้เหมือนกันผู้หญิงรู้ป่ะเวลาถ้าน้ำมันเกงหรือน้ำมันเลอะเสื้อผ้าทำไงซักยังไงให้มันออกดี
น้ำยาล้างจาน
ทำยังไงบ้างอะ
ได้เหรอ
ใช่เหรอ
ทำยังไงหรอ
น้ำยาล้างจานได้
ไม่รู้ไม่รู้นี่ถาม
เวลาเราล้างจานล้างน้ำมันนะคะน้ำยาล้างจานมันผลิตมาเพื่อ
เพื่อล้างคราบมัน
กระจัดคราบมัน โอเค
ใช่เอาน้ำยาล้างจานลง
ไปไอ้เบนเปลี่ยนพิธีกรเปลี่ยนพิธีกรมึงไม่มีความรู้เลย
บ้าน โอ้มึงก็ยืนตาลอยเหมือนกันเลยเดียวพูด
เสร็จแล้วครับอ่าเบนอันนี้แบบไหน
อันนี้เป็นแบบไทยสไตล์สตรีทฟู้ดนะครับก็จะแบบว่าใส่ลงไปพร้อม
สตรีทฟู้ด
ไม่เป็นไรกูเทไหม
กันเลย อันนี้คือคนไทยจะค่อนข้างคุ้นชิน
หน้าบ้านเลยเออยืนหน้าบ้านก็ได้
นะ ไปเฮ้ย
อ่าระหว่างรอกระทะร้อนอ่ะ
เฮ้ยอย่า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 เดี๋ยวไม่พอ
เร็วเร็วเร็วรับเฮ้ย
เดี๋ยวไม่พอ
ห้อง
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เย้
ไอ้เหี้ยไข่หมดแล้ว
จะมึงจะกลัวอะไรวะ
กูไม่ได้กลัวกูเล่นให้กล้องมันถ่ายจับก็จับไม่ได้
เปล่ายังเมาเนื้อเลย
ไม่เกี่ยวกูรับ
กลัวจริง
ไม่กูรับมือเดียวก็เอามึงโยนใหม่กูรับมือเดียวก็ได้
นี่
จริง
อ่ะเราต้องมาโยนไข่ให้ครบก่อนสิบทีนะครับ เราถึงจะทอดไข่ได้อ้าวมาเปรี้ยวก่อนเลยเขาแล้วอ้าวเปรี้ยวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเบน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาสักเอา
เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเปรี้ยวเฮ้ยไอ้
เอาทอดแล้ว
พอแล้วนี่นะทำทำทำ
มา
เมนูสุดท้ายนะครับมันคือวิชาที่ผมได้มาจากพ่อผมเองตอนเด็กแล้วเขาก็ได้ตั้งชื่อเมนูนี้ว่า
แต่นี่คือไม่มีในตำราเป็นสูตรของบีเอง
เออชื่อเมนูว่าอะไร
เหรอ
เออ เรียกว่าไข่ดาวกระจายนะครับ
ไข่ดาวกระจาย
ไอ้สัตว์เขาเรียกใครคน
นี่ เนี่ยกูลุ้นตั้งนาน
โอ้โห
เฮ้ยยังไม่คนแต่ความเจ๋งมันคืออะไรรู้ป่ะเนี่ยพอข้างล่างน้ำมันต้องแบบเกือบจะเยอะเกือบจะน้อยแล้วข้างล่างมันจะมีความกรอบแต่ข้างบนมันจะไม่สุกเออเมนูนี้เหมาะกินอะไรรู้ป่ะพริกน้ำปลากระเทียมแค่นี้เสร็จแล้ว
มา คุกคิกนะ อ๋อนี่เหรอ
เอ
อ๋อเออโอเคตื่นเต้นกันได้วะ
อ
เฮ้ยมัน
ตอนแรกนึกว่าไข่คน
คนยาวเลย
นึกว่าแค่กวนตีนทำไข่คนกูจะปรับไปเลย
ไข่ดาวกระจาย
เฮ้ยแบบนี้เดี๋ยวนี้ได้อยู่เหมือนโรตีเลยอะใช้เวลาทอดเร็วมากเลย
ไข่อะไรนะครับ
ไข่ดาวกระจาย
ไข่ดาวกระจายครับผม
มีช้อนไหม
เนี่ยข้างล่างมันจะกรอบๆแต่ว่าข้างบนมันจะมีความแบบแบบจุยซี่ครบแล้วเนอะทั้งหมดห้าแบบวิธีการทอดไข่ดาวมาดูกันว่าแบบไหนเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเรียงให้ดูอีกทีแล้วก็ชิมกับซอสตัวไหน
อ๋อมันพูดอยู่เหรอ
อ้าว เขาพูดอยู่ เขากำลังพูดจบ ไอ้เป๋นี่มึงนี่พูดอยู่เหรอ
แล้วมึงจะเดินวนทำอะไรเนี่ย
ไม่กูก็ไม่รู้กูจะเก็บไอ้นี่ให้ไงพูดอยู่โอ
ไอ้เหี้ย
แล้วมันก็เดินวนเออพูดก่อนพูดก่อน
เคกูก็เดินกลับมาไง อ่ะพูดใหม่
อันนี้ก็เป็น
ไข่ดาวกระจาย
เมนูไข่ดาวกระจายนะครับเป็นเมนูไข่ดาวสุดท้ายที่เราจะทอดกันวันนี้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันกับซอสทั้งห้าตัวที่เราเตรียมมาจะได้เข้าคอนเซ็ปต์ Instant Food Good หรือเปล่า
กูดหรือเปล่า
มา
แต่ละคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกันเนาะนี่พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวโรคไตอย่างนี้จบคลิปกูต้องแดกห้าใบเลยดิ
ตา คอเลสเตอรอลขึ้นตาแน่มันโอ้ยจีเอสแน่
อืมชัดเลย
ชัดแล้วยังไงวะ
ปึ๊ดเลย
หอม